สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเสียบข้าง ซ่อมแซมสักสองสามต้นนะครับ เป็นทุเรียนรุ่นซ่อมนะครับ เคยเสียบไว้แล้วหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ติด พลาดก็พลาด วันนี้ผมจะมา เสียบใหม่นะครับ นี่ครับ จะเสียบตรงนี้ เสียบแล้วครั้งหนึ่งไม่ติด ถ้าครั้งนี้ไม่ติดอีกก็ต้องเสียบข้างล่างแล้วนะครับ ต้องลองวัดดวงเสียบสักครั้งนะครับ ครับ ยอดครับ ยอดกระโดงครับ ผมจะเสียบด้วยยอดกระโดงตัวนี้ และก็จะเสียบ ไม่รู้ทำไมตัวนี้เสียบสองครั้งแล้วไม่ติดทั้งสองครั้ง นี่ครั้งที่สามนะครับ ถ้าครั้งที่สามไม่ติดอีกก็ต้องติดข้างล่างเลยนะครับ ก็ไม่มีที่ให้เฉือนแล้ว พลาดก็พลาด เสียบ ยากนิดหน่อยนะครับเพราะเป็นทุเรียนที่เรา เป็นแผลเราเสียบหลายครั้งแล้ว ก็จะ กุกกักนิดหน่อยนะครับ เฉือนไปเลยครับ เป็นแผลมากก็เป็นไรเพราะ ถ้าไม่ติดก็ต้องติดใหม่ข้างล่าง นะครับ ยอดผมจะเสียบด้วยยอดกระโดงแล้วทีนี้ เฉือนนะครับ เราเฉือนให้เห็นไส้เขียวๆกันนะครับ ครับแล้วก็ปาดหลังนิดหน่อย อย่าไปโดนเด็ดขาดนะครับ อย่าให้มือโดน นะครับ ตรงนี้ต้องรัดให้แน่นนะครับ รัดให้แน่นไปเลย ดึงให้แน่นๆนะครับ ตานี้รัดไปเลยครับ เรามีก้านใบไหมครับเรามีเราเว้นก้านใบไว้เราเว้นก้านใบไว้ไว้ ค้ำตานะครับเวลาเรารัด ก้านใบจะช่วย บังตาไว้ให้นะครับ ไม่ให้ผ้าที่เราพัน ไปรัดตา จนเกิดตาเสียหาย เราใช้ก้านใบนะครับ พันให้แน่นครับ ทีนี้ก็หลวมหลวม หลวมหลวมครับ ไม่ต้องรัดให้ตึงนะครับตรงนี้ หลวมหลวม ทีนี้ก็รัดแน่นอีกนะครับ รัดแน่นแน่น ถุงจะสั้นสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ หน้าแรงแล้วไม่เป็นไรแล้ว ครับเสร็จแล้วครับ ปล่อย เสียบสักต้นก่อนนะครับ เป็นทุเรียนส้มนะครับ เป็นทุเรียนส้ม สามสี่ต้นเป็นทุเรียนส้ม ทำให้ เสียบยอดช้ากว่า ต้นอื่น ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ เป็นทุเรียนส้ม ผมจะ เสียบ เสียบแนวใหม่ ให้เพื่อนๆที่ ถ้าไม่ชำนาญเท่าไหร่ผมจะ เสียบแบบใหม่ให้ดูนะครับ นะครับเราเอาตามมาวัดไว้อย่างนี้ นะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ เสียบด้านนู้นดีกว่า ด้านนี้ดีกว่า นะครับเราเอาตามาทาบไว้อย่างนี้นะครับ เสียบ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชำนาญครับแล้วก็กรีดอย่างนี้ครับ กรีดให้แผล แผลที่เรา เสียบข้าง จะได้ อมตาไว้ครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ติดไม่ชำนาญนะครับ ผมแนะนำให้กรีดแบบนี้ กรีดแบบนี้จะติด จะติดเปอร์เซ็นต์ติดจะมากกว่านะครับ เพราะว่าเรา เราฝังตาไว้นี่ครับฝังตาไว้ เลยทำ ทำให้ตาที่เรารัดมัน ไม่แน่นเท่าไหร่ ครับการเฉือนตาครับ ครับเฉือนให้เห็น ไส้เขียวๆนะครับ ตกแต่งได้ครับตกแต่งได้แต่เราอย่าเอามือไปโดนนะครับ เราตกแต่งได้ครับ แต่เราอย่าเราอย่าเอามือไปโดนมันนะครับ ทุกคลิป คือของผมคือ ต้องเน้นครับ ช่วง ตาที่เรากรีดไว้ที่เราปาดตาไว้ต้องเน้นครับ และทีนี้ก็พันหลวมๆครับ พันหลวมๆ นะครับ ผมปาดตายาวไปนิดหน่อยแล้ว หลวมๆครับ ทีนี้ก็รัดแน่นๆครับ อีกต้นกันครับ ผ้าพันคงจะพอ ครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เป็นต้นเสริมราก ผมยังไม่ได้เสียบข้างที มันไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่อยเสียบต้นนี้ ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับขอบคุณนะครับ